โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครอัปเดตใหม่ใน Halloween Part 2 ในแบบ Anime World Tower Defense ตัวนั้นก็คือ makima ร่าง SCR บวกบวก Charge โอ้โมเดลสวยมาก makima มี Leader Skill เป็น Mystic Force Eye Category Buff Attack 140% แล้วก็ stat ก็ damage ตันเหมือนเดิม 5 ดาวตัน แล้วก็เป็น buff เป็น Bounty Hunter นะ เพราะดีลงหมดแล้ว แต่ผมแนะนำจะเป็น DY Treasure น่าจะดีสุดนะ เพราะ makima ร่างนี้เป็นตัวละคร summon แล้วก็มี Passive Control จะทำการ Mark Enemy แล้วก็ทำการเมื่อ makima จัดการหรือเก็บนั้นได้ก็จะ summon ออกมาด้วยเลือด 50% Max จำนวน max เลือดก็คือ 200 million 200 ล้าน Health แล้วก็มี skill กด World Nuke จะเป็นพวก nuke แหละ อ่าฮะ ทำ damage 35% คูณ 35 Attack บวก 40% Current Enemy Health to Enemy Certify อะไร 100 B Health น่าจะทำ damage สูงสุด 100 billion มั้งครับ ถ้าผมพูดมั่วก็ขออภัยด้วย งั้น อ๋อ แล้ว makima ก็มี cosmetic ด้วยนะครับ มี cosmetic นี่เลย cosmetic เป็นแบบนี้ เท่มาก เหมือนมีผู้คุมสองคนอยู่ข้างๆ แล้วถือหอก แล้วก็มี เหมือนไส้เลยอะเป็น halo อยู่ แล้วด้านหลังมัน black hole เลยหรืออะไรอะผมไม่ได้ติดตาม Chainsaw Man ซะด้วย ไปรับชมกันเลยครับ เอาล่ะมาล่ะครับ ทุกคน วันนี้ makima โอ้ย วงโจมตีก็ไม่ได้ ก็พอกันไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ เปิดมาเป็นตีสี่เหลี่ยมอีกแล้ว มันเริ่มกันเลย งั้นผมจะเริ่มเสกให้เลือด ประมาณนี้ก่อน จะเป็นการเหมือนเอานิ้วมือ แล้วก็ เหมือนยิงอะไรแบบตอนยิง power ไปปะ อัปเกรดขั้นแรกนะครับ มันจะทำการ summon ปีศาจ ที่มี passive control เหมือน makima damage 0กับวง10ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ นอกจาก control เหมือนกัน น่าจะมีแค่นี้แหละ damage makima ก็เพิ่มมาเป็น 62,000 นะครับ วงก็เพิ่มมาเป็น 98 อัพขั้นที่ 3 จะทำการเสกปีศาจระเบิดออกมา passive ก็เป็น Explosion ตามชื่อมัน Bomb Devil damage 300,000 วง 110 ตี 60 วิเมื่อฆ่าได้ ทำการ summon ตัวออกมานี่ เลือดประมาณ 50% ของตัวละคร โอเค งั้นผมขออนุญาตไปเสกเป็น Infinity แล้วกัน การโจมตีเอฟเฟกต์ก็ของระเบิดก็ ประมาณนี้ไม่ได้สวยมาก อัพขั้นต่อไปจะทำการเรียก เทวดาออกมา passive คือ Justice Fallen Angel damage ก็ 300,000 นะ แต่วงนะ 140 เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ตี 6 วิ อัพขั้นต่อไปจะทำการเสก ปีศาจ หนามเหรอ โบทีธนู Bow Devil passive ก็เป็น Justice เหมือนกัน แต่ damage จะค่อนข้างเบาแต่ตีเร็วมากวง 200 อัพ ขั้นที่ 6 จะทำการเสก ปีศาจคันตนะออกมาเป็นสถานะ Blending ติดเลือดไหล damage 300,000 วง 95 โจมตี 5 วิ อัพขั้นต่อมา จะ อัญเชิญปีศาจ Flamethrower Devil เป็นสถานะ Flame 2 damage 300,000 วง 120 ตี 6 วิ โอ้โห summon โคตรเยอะ อัพขั้นที่ 8 ทำการเสกปีศาจปืนออกมา จะตีเป็น passive super power เอฟเฟกต์มันรวมมั่วมากเลยผมแบบอธิบายไม่ถูกเลยว่าเป็นของตัวไหนตัวไหน โอ้เหมือนว่าจะ summon ซอมบี้นี้ไม่น่าใช่ของตอนฆ่าได้แล้วนะ ทำไมมันออกมาเยอะจัง เป็นเพราะ ปีศาจตัวนี้หรือเปล่า เพื่อผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน อัพขั้นต่อไปจะได้ skill กด 1,000 years makima ก็ damage ประมาณ 1,500,000 วง 117 ปก skill กด เก็บ damage ให้ครบ 500M เดี๋ยวผมขออนุญาตเสกตัวมาเยอะๆเลย แล้วก็มาดู buff กัน เอ้ย buff เซนคูตรงนี้เดี๋ยวมันบัง เกโนโคจิ มาดู damage กัน สักครู่ damage ก็อยู่ประมาณ 5,800,000 นะ ถือว่าไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่นับรวมกับพวก ตัวนี้แล้วตัว summon แล้วถือว่าเก่งอยู่นะไว้ AFK ได้เลยแหละเอาไป AFK ได้เลย รอdamage ครบแล้ว ผมจะให้ดู skill กดของ makima เดินไปไกลๆกัน พอเริ่มกด ปุ๊บ จะทำการเอาเลือดบ้านเราไป เหลือหนึ่งแล้วก็ ทำการ ทำอะไรอะ ฮะ ทำอะไรอะ ทำอะไร อ้าวผม ลืมกดนี่เลย โอ้แต่ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 10 คิวโอ้โห อะไรอะ แป๊บนึงเดี๋ยวผม ออกเข้าใหม่ เอาล่ะเอาล่ะกลับมาแล้วผมไปเปิดเอฟเฟกต์มาให้ทุกคนดูละ มารอบนี้กดกันอีกรอบแล้วกัน โอ้แต่ตัว summon มา damage แรงมากเลยนะเนี่ย โอ้11 ล้าน กด เรียบร้อย เรียกหอกออกมา ปุ๊บ ก็จะยิงอะไรไปสักอย่างใส่ตรงนั้นเลยเฮ้ยเอาเลือดบ้านเราไปอีกแล้ว damage ก็ โอ้โห15 คิวเลย เดี๋ยวน่าจะเทียบกับไลท์ยังงามิไม่ได้อะถ้าไลท์กดทีเดียวก็ตายอย่างเดียวเลย เพื่อนๆคิดไงกันยังไงแต่ตัวละคร makima นี้มาก แต่ผมว่าผมจะใช้เอาเป็นตัว AFK แล้วกัน ว่ามันน่าจะ AFK ได้ดีเลยแหละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ